ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตัวแรกก็เป็นการอัปเดตในตัวของ สมบูรณ์ Advanced Technology นะครับหรือตัว แซท นะครับ ก็เป็นเรื่องของแนวโน้มนะฮะการผลิตรถในครึ่งปีหลังแล้วก็ผลประกอบการนะครับ โดยปริมาณการผลิตรถยนต์ในครึ่งปีหลังนะครับผู้บริหารคาดว่าคาดไว้นะครับว่าน่าจะอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคันนะครับอันนี้ก็ถือว่าลดลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับอันนี้ก็เนื่องจากอุปสงค์ในประเทศที่ชะลอตัวนะครับอีกทั้งการเติบโตของภาคการส่งออกเนี่ยยังไม่สามารถชดเชย การหดตัวภายในประเทศได้ทั้งหมดนะก็ส่งผลให้ทั้งปี ห้าหก เนี่ยคาดจะมีการผลิตรถยนต์ทั้งสิ้นนะครับราว สองจุดห้า ถึง สองจุดห้าสี่ ล้านคันนะครับหรือเพิ่มขึ้นประมาณแค่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ลดลงจากตัวเลขเดิมที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจึงทำให้ผู้บริหารปรับเป้าการเติบโตของยอดขายทั้งปี ห้าหก ลงนะครับมาอยู่ที่เพียงอาจจะเติบโต ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับจากเดิมที่ตั้งเป้าว่าจะเติบโตที่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแผนการลงทุนในช่วงปี ห้าหก กับ ห้าเจ็ด นะครับจะอยู่ที่ราว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับก็คือในปีนี้เนี่ยจะลงทุนสักประมาณ พันหนึ่ง แล้วก็ปีหน้าประมาณ หกร้อย ล้านนะครับโดยการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของเครื่องจักรนะครับเพื่อขยายกำลังการผลิตทั้งในส่วนของชิ้นงานในรุ่นรถปัจจุบันแล้วก็งานใหม่ที่จะทยอยเริ่มผลิตในปีหน้านะครับด้านแผนการลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียได้ถูกชะลอออกไปก่อนนะครับหลังจากลูกค้า ได้เลือกนะครับซัพพลายเออร์รายอื่นในประเทศอินโดนีเซียแทนที่จะเป็น แซท นะครับสำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานในอีกสองไตรมาสที่เหลือก็คือไตรมาสสามกับไตรมาสสี่นะครับก็เชื่อว่าจะไม่ต่ำ ตกต่ำเท่ากับในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับที่มีกำไรแค่เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านก็เนื่องจากในไตรมาสสองเนี่ยมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาถึงสี่สิบสี่ล้านบาทนะครับอีกทั้งได้แนว อีกทั้งแนวโน้มยอดขายชิ้นงานในกลุ่มเครื่องจักรนะฮะทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้นมาช่วยหนุนนะฮะเนื่องจากอานิสงส์ของมาตรการประกันราคา ผลผลิตทางการเกษตรนะฮะของรัฐอีกทั้งการรองรับตลาดส่งออกอย่างประเทศเวียดนามนะครับ โดยคาดการผลิตในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะของชิ้นงานเกษตรเนี่ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ คันต่อไตรมาสเมื่อเทียบกับการผลิตจริงที่พัน การผลิตจริงนะฮะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย คันในช่วงของไตรมาสสองนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยผลการดำเนินงานอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับเหมือนในไตรมาสหนึ่งที่มีกำไร สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับเพราะเนื่องจากปริมาณการผลิตรถยนต์นะครับ ในครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งโทษทีในไตรมาสหนึ่งเนี่ยขึ้นไปสูงถึง ศูนย์จุดสองสี่ ล้านคันต่อเดือนนะครับ โดยคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับจะอยู่แค่เพียง ศูนย์จุดสอง ล้านคันต่อเดือนเท่านั้นนะฮะทางฝ่ายก็ได้มีการปรับลดนะครับประมาณการในปี ห้าหก ลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดกำไรลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทจากเดิมมองไว้ แปดร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับ ก็จากแนวโน้มการชะลอของการผลิตในอุตสาหกรรมนะครับ ระดับราคาซื้อขายของ แซท เนี่ยก็ลงมามากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายอิงบน พี อี ปี ห้าหก แค่เพียง แปด เท่านะครับ ทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ นะครับ
บี ซี เอช นะคะ หรือโรง โรงพยาบาลบางกอกเชนฮอสพิทอลนะคะ ก็ใน quarter สองผลประกอบการก็ไม่ดีนักนะคะ อันนี้ก็หลักๆก็คงอย่างที่ทราบกันคือเขาเปิดโรงพยาบาลใหม่คือ World Medical Center ที่ตรงแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับไฮเป็นระดับพรีเมียมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการการเริ่มต้นของการให้บริการเนี่ยยังไม่ได้มีผู้ป่วยเข้ามามากนักนะคะ แต่ใน cost เนี่ยก็เข้ามาเต็มที่ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ใน quarter สองเนี่ยก็ book ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ตัวกำไรออกมาใน quarter สองลดลง สี่สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ year on year Q on Q แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ มีกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสามสาม ล้านบาทนะคะ ในซึ่งซึ่งก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ค่อนข้างเยอะ เราคาดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาท เลยทำให้ตัวกำไรครึ่งปีเนี่ยลดลงนะ สามสิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เราจึงปรับประมาณการกำไรทั้งปีของตัว บี ซี เอช ลงนะคะ จากตัวเรื่องเรื่องตัวรายได้ที่ไม่เป็นไปตามเป้านะคะ เพราะว่าใน quarter หนึ่งเนี่ยมีจำนวนผู้เข้าผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการเนี่ยเพียง หกสิบ คนต่อวันนะคะ แล้วก็ใน quarter สองนี่ประมาณ แปดสิบ คนต่อวันนะคะ ซึ่งใน quarter สองเนี่ยเราเดิมเราคาดไว้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อวัน ตรงนี้ก็เลยทำให้รายได้ไม่เป็นไปตามเป้าในขณะที่ตัว cost เนี่ย fixed cost เนี่ยเข้ามาเต็มที่นะ ถ้าดูในเรื่องของค่าเสื่อมราคาก็เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้เลยทำให้ gross margin ของตัวทั้ง quarter สองแล้วก็ครึ่งปีเนี่ยลดลงนะคะ เราปรับประมาณการกำไรสุทธิลงนะคะ มาเป็นอยู่จาก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท มาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ส่วนปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ราคาพื้นฐานก็มีการปรับลงด้วยเช่นกัน เดิมอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ก็จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ก็ราคาก็ยังมี Capital Gain บวกกับ Dividend Yield ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแนะนำทยอยซื้อนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ